อีกนิดนึงค่ะ
ครับ <laughs> นิดนึงตั้งแต่2 กิโลเมตรแรกแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง <laughs> ทุกคนที่มาเดินป่าแบบขากลับ ทุกคนแบบพร้อมส่งแรงเชียร์ด้วยคำว่าอีกนิดนึง อีกนิดนึงตั้งแต่กิโลเมตรแรกแล้วตอนนี้ได้ยินมาประมาณ10 ครั้งแล้วมั้ง <laughs> แล้วตอนนี้พี่แบร์หาย เมื่อกี้ผมมานั่งรอพี่แบร์อยู่ข้างหลังใช่ปะแล้วผมก็นั่งรอสักพักหนึ่งเอ๊ะ พี่แบร์เดินตามหลังมาแต่ทำไมไม่เห็นพี่แบร์สักที ผมก็นั่งรออีกสักพักหนึ่ง ก็เลยคิดว่า พี่แกน่าจะเดินนำหน้ามาก่อน ผมก็เลยอ่ะรีบเร่งฝีเท้ามาเผื่อจะทันแก สรุปว่าไม่เจอครับ บางทีแกอาจจะอยู่ข้างหลัง <laughs> พี่กูหายไปละ